โอเค เครื่องจะเสร็จแล้ว เดี๋ยวหาโทเทมให้ เจอแล้วหนึ่ง
กูตัวเอง
หนึ่ง สอง
กูอยู่สุดแมปอะตอนเนี้ย
เจอแล้ว เฮกเนี่ย โอ้โห perk นี้มันดีเกิน killer ต้องล่ำให้ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอากิระนะครับ วันนี้ผมจะมาแชร์เทคนิคการหาโทเทมแบบง่ายๆ โดยการใช้ perk ลางสังหรณ์ของนักสืบ perk อันนี้เป็น perk ของตัวละครนักสืบแท็บนะครับ เดี๋ยวเราจะเอา perk นี้มา combo กับแผนที่กัน มาดูความสามารถของ perk นี้กันก่อนครับ เมื่อเราซ่อมเครื่องปั่นไฟเสร็จหนึ่งเครื่อง เราจะมองเห็นเครื่องปั่นไฟเครื่องอื่น แล้วก็หีบ แล้วก็โทเทม ในรัศมี 64 เมตร เป็นเวลา 10 วิจากตรงที่เราอยู่นะครับ แล้วเมื่อเรามีแผนที่อยู่ในมือแล้ว มันจะเอาออร่าพวกนั้นนะครับ เพิ่มลงในแผนที่เราด้วย ทำให้เราเดินหาได้อย่างง่ายๆ แล้วก็แผนที่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นสีแดงก็ได้นะครับ จะเป็นสีเขียวก็ได้ แต่ถ้าเราเอาแผนที่ไปแล้ว add-on ที่ผมแนะนำนะครับ อันนี้เลยลูกปัดคริสตัล เมื่อเราเปิด ใช้แผนที่เพื่อนเราจะเห็นสิ่งของที่อยู่ในแผนที่ด้วย พวกตำแหน่งโทเทม ตำแหน่งของอะไรที่มันขึ้นในแผนที่อะครับ ทำให้แบบเพื่อนเราเห็นแล้วเพื่อนเราไปแกะให้ เราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาไป แล้วก็ add-on อื่นๆนะครับ อันนี้แล้วแต่คุณถนัดเลย แต่ผมจะเอาอันนี้ไปแล้วกัน วุ้นหน่วงเหนียว อัตราการเผาไหม้แผนที่ช้าลงทำให้เราใช้แผนที่ได้นานขึ้น โอเคครับ เดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง โอเคครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เราไปหาเครื่องกลางๆแมปปั่นแล้วกัน จะได้เห็นโทเทมทั่วๆไม่มีเลยฮะ เครื่องนี้แล้วกัน โอเค ตอนนี้เราเห็นแล้วโทเทมละ 1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อัน 1 2 3 4 อ้าว อีกอันนึงไม่เห็นเพราะว่ามันน่าจะอยู่ไกลรัศมีนะครับ เดี๋ยวก็จะเป็น ก็เห็นแล้ว อยู่ฝั่งนี้ ถ้าเราจะดูแผนที่เราก็แค่กดใช้เดี๋ยวไอ้พวกออร่าที่เรา เห็นทั้งหมดมันจะลงในแผนที่เองเราก็ไล่แงะสบายๆเลย 1 อัน 2 อัน 3 อัน 4 อัน 5 อัน อ่ะ ตอนนี้เราเห็นโทเทมทั้งหมดแล้ว เราก็แจ้งเพื่อนหรือไม่เราก็เดินแกะให้หมด โอเคครับ หากใครเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเทคนิคไอ้พวกนี้ลงเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผม